โฮมครับสวัสดีครับ พบกับผมโป้โอ้โหเฮ้ใครวะ ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำการใช้งาน ของ ถังบำบัดน้ำเสียหรือว่า ถังแซดครับ ถังแซดนะไม่ใช่ถังแซกโซโฟนนะ ข้อดีในการใช้ถังบำบัดน้ำเสีย ก็จะทำให้ ไม่มีกลิ่นรบกวน ทำให้การใช้งานยาวนาน สูบส้วมช้าขึ้น ถ้ามีลำรางลงท่อสาธารณะ ก็จะทำให้ นานๆทีถึงสูบส้วมครับ ถ้าเป็นส้วมซึมล่ะ7 วันครั้ง10 วันครั้งแน่นอนครับ ครับถังขี้ อ๋อถังบำบัดน้ำเสียหรือว่าถังแซดนะครับอยู่ด้านหลังผมโป้โอ้โหเฮ้ใครวะ นี่ครับ จะมีขนาดเริ่มต้นที่600 ลิตร800 ลิตร 1,000 ลิตร 1,200 ลิตร 1,600 ลิตร และก็ 2,000 ลิตรครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ เดี๋ยวโป้โอ้โหเฮ จะอธิบายการใช้งานคร่าวๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้รับเหมามาซื้อเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าการทำงานของถังบำบัดหรือถังแซด ทำงานยังไงกัน แต่ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อไปใช้เองบางคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวโป้โอ้โหเฮ้ใครวะ จะแนะนำการใช้งานคร่าวๆครับ ครับมาพบกับผมโป้โอ้โหเฮ้ใครวะ จะมาแนะนำการใช้งานวันนี้ขออนุญาตแนะนำการใช้งานถังบำบัดน้ำเสียหรือถังแซดนะครับขนาด800 ลิตรนะครับถ้าเราเลือกซื้อถังแซดแนะนำเป็นถังดอสนะครับเพราะว่าป้องกันงู 1,000,000% ครับ สิ่งที่จะได้ไปกับถังเวลาเรามาซื้อหรือว่าผู้รับเหมามาซื้อก็จะมีประมาณนี้ครับตัวถัง ตัวข้ออ่อนหรือข้อเฟกครับ แล้วก็ฝาปิดครับ แล้วก็จุลินทรีย์ครับ แล้วก็บางโปรโมชั่นจะมีปลอกคอแถมครับ หรือว่าสามารถซื้อแยกได้ครับ อธิบายคร่าวๆในการทำงานครับ จะมีลูกศรบอกนะครับ ตรงนี้จะต่อจาก โถสุขภัณฑ์หรือว่าโถส้วมนั่นเองครับ ก็จะผลักดันสิ่งปฏิกูล หรืออุจจาระปัสสาวะขี้หรืออะไรต่างๆนั่นแหละครับ จะลงในถังนี้ครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์ทำหน้าที่ เป็นตัวย่อยสลายครับ ตัวกากก็จะอยู่ด้านล่างครับผลักน้ำขึ้นมาผ่านไส้กรองตรงนี้ครับ โดยที่จะมี ตัวนี้มัน ด้านล่างตัวนี้จะเป็นลิ้นนะครับ ตัวนี้น้ำจะออกได้อย่างเดียวนะครับ กากหนักจะไม่สามารถออกไปได้นะครับเพราะมีตัวกรองอยู่ ทีนี้ งูมันจะเข้าฝั่งนี้ครับ ถ้างูเข้ามาครับ มันวิ่งมาตรงนี้ครับมันจะมาชนตรงนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวกั้นไว้ครับไม่ใช่ท่อไม่สามารถทะลุไปได้ครับ แล้วตัวนี้มันเป็นลิ้นครับลงไม่ได้ งูมาถึงนี่ตายคาขี้แน่นอนครับ นี่แหละครับ ข้อดี ในการใช้ถังบำบัดน้ำเสีย ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะส่งไปยังบ่อเกิด หรือว่าท่อลำรางสาธารณะนะครับ ถ้าเราไม่มี ท่อลำรางสาธารณะ ต้องใช้บ่อเกิดหรือว่าบ่อซึมนั่นเองครับ เพื่อที่จะรองรับ น้ำเสียออกไปครับ ข้อดี ซองจุลินทรีย์ก็คือ ลดกลิ่นเหม็น และก็ช่วยย่อยสลายตัวกากหนักนะครับผม ครับคุณลูกค้าสามารถ สั่งซื้อสินค้า ได้ทางแฟนเพจของ Home Hub นะครับ หรือโทร 045 319 511 นะจ๊ะ ช่วงโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือ สินค้าถังเก็บน้ำดอสถังบำบัดดอสส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้า ผมโป้โอ้โหเฮ้ใครวะ สวัสดีครับ